มาเพื่อนๆวันนี้ยายจะมาแกงเห็ด เห็ดขมจ้า นี่เห็ดขม เห็ดขม อันนี้ดำยานางคั่นไว้แล้ว อันนี้ใบนางรัก อืม อันนี้พริกลูกโดด อันนี้พริกนี่ก็จะตำ มีหอมซอย มีตะไคร้ซอย มีใบมะกรูดฉีก ใบมะกรูดฉีกก็ได้ เอาตำก้อนบาดนี้ อันแดงมันต้องตำเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่เผ็ดเนาะ ตำอันแดงก่อน เดี๋ยวมาแกง แกงเห็ดขม เออ นี่ใส่บักบวบด้วยดิ บักบวบลูกใหญ่ บักบวบหอม อันนี้ผักปัง นี่ใส่หลายอย่าง มาตำพริกก่อน ใส่กระเทียม เฮ้ย วันนี้มันมีเห็ดขมอยู่นะ มันอยู่ในตู้เย็นก็เลยจักสิกินอีหยัง เอาใส่ ใส่เกลือ ตำพริกก่อน เออ เมนูมื้อนี้ฝนก็จะตกแน่เลย เดี๋ยวข้าวแกงก่อน แกงเห็ดขมผสมผักหลายอย่างอยู่ อ่า ตำพริก ตำพริกแหลกแล้วก็วางไว้นี่แหละเนาะ ตำพริกแหลกแล้วก็เอาเห็ดใส่ เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ เห็ดใส่หม้อจ้ะ เห็ดขมเด้อนี่ ใส่พริก พริกตำแล้ว พริกกับกระเทียม แดงจึ้งๆ พริก พริกแดงตำกับหอมกระเทียม เออ มาทีนี้ก็ใส่พริกเม็ดลงไป <laughs> ลูกโดด ตาชอบกินพริกเม็ดนี่ เออ ใส่ลูกโดด อันนี้ อันนี้มะกรูดฉีกจ้ะ มะกรูดฉีก อันนี้ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ซอยไว้แล้วใส่ไปเลย อันนี้หอมหัวใหญ่ เออ นี่หอมใหญ่ใส่ไปเลย โอ้ย หลายอย่างผักเนาะ วันนี้ก็ใส่บักบวบเนาะ แต่ว่าหน่วยนี่มัน มันเหมือนจะแก่ว่ะ เอา เอาลูก เอาหน่วยเดียวดีกว่า บวบหอม ไปเก็บมาวังหัน เออ ใส่บวบหอมลงไป ปิดก่อนจักแป๊บ <laughs> ต่อยัง
ต่อแล้ว
<laughs> ต่อแล้ว <laughs> ปิดก่อนจักแป๊บก่อนสัน <laughs> กลัวเขาไม่รู้เนาะ เออ มาซอย <laughs> ปิดก่อนจักแป๊บว่าสัน เออ นี่ใส่บวบหอมเนาะ โอ้ย ใส่ผักหลายอย่างเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง มื้อนี้เมนูแกงเห็ดขมจ้า นี่ อืม อ้าวใส่ผักปังบัดเนี่ย นี่ ใส่พร้อมทุกอย่างโลดไปค้างใส่ไฟก็กินโลดบัดเนี่ยนี่ผักปังกินแล้วจะปังไม่ปังสักที <laughs> มาวันนี้แหละจะปังให้เบิ้งนี่ นี่ใส่ผักปัง นี่ คนดูก่อน โอ้เห็นบ่ ต้องคนให้เข้ากันก่อนอ่าโอ้ตั้งครึ่งหม้อเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ ใส่น้องรักบัดนี้ใส่เด็ดลงไปโลดใส่ให้ครบเครื่องแล้วก็เอาไปตั้งหม้อเนาะ ตั้งจะได้สุก ใส่ทุกอย่าง นี่ใบนางรัก ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า บ่ต้องรอใส่ ตอนจบดอก ใส่มาตอนนี้แหละให้หมดนี่ ใบนางรัก ยานางก็ใส่แล้วน้ำยานาง แกงเห็ดขมเห็ดเขาเอิ้นอย่างเห็ดเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดขมนี่แหละ อ่ะใส่หลายๆมันจะได้หอม ใส่หลายก็หอมหลายเด้ใบนางรัก เออไป อู้หลายเถอะเว้ย แบบนี้นี่ปรุงเครื่องไว้เลย ใส่ รส ใส่ครบเครื่องโลด เอ๊ะ ใส่หลายเดี๋ยวหัวล้านเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวรวยอีกแหละ หัวล้านเดี๋ยวก็ดีรวยอีกตัวใส่ปลาร้าบัดนี้ ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าของแซ่บนี่แหละ ใส่ปลาร้าลงไป เออเอาอีก นี่สองทรพีโลด ไม่ต้องไปยมมันดอกหมดเลยไปซื้อไหม เออวันที่นี่ก็ใส่ไอ้นี่น้อยหนึ่ง ผงหอมหอมรส ปลาไทยหรืออะไรนี่แหละ มันหมดเลยเว้ย เออ มันหมดแล้วเว้ย ใส่ลงไป นี่ ช่วยกันอร่อย อืมนี่แหละสูตรยาย เออ อ่าน้ำตาลนิดนึงบาดนี้เออใส่ครบเครื่องค่อยเอาไปตั้งไฟเนาะ พอร้อนขึ้นมาก็เอ้ยแซ่บโลดบาดนี่ ตาล ตาลน้อยนึง อย่าลงหลายเด้อน้ำตาล พอ อือ นี่ อุ้ยจะครึ่งหม้อเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบาดนี่ คน เออไปเอาไปตั้งหม้อบาดนี้เอาไปตั้งเตาอยู่ไปตั้งหม้ออีกแหละเอ้ยเนาะ นี่เบิ่ง เอาไปตั้งเตาก่อนบาดนี้ เตาไป เออ อร่อยแท้บาดนี้ นี่ รอเดือดเด้อบาดนี้ เฮ้ยลูกโดด คนก่อนเมื่อกี้ยังไม่ทันได้คน เออรอเดือดบาดนี้ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ อ่ารอมันเดือดก่อนเนาะ รอเดือดก่อน มามามาสุกแล้วสุกแล้วมาเบิ้ง เป็นตากินบ่ นี่ สุกแล้วพี่น้อง อ่ะลดไฟก่อน ปิดไฟก่อนเด้อบัด โอ้ย สุกแล้ว พร้อม พร้อมชิมนะ ตักชิมก่อนบัดนะ เฮ้ยเนาะเป็นตาแซ่บให้ นี่ โอ้ยแซ่บแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ชิมเด้อบาดนี่ อืม ในตอนบวบโอ้ยเชฟ ชิมก้อนบาดนี่ แซ่บบ่ <coughs> ฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ เป็นตาแซ่บเนาะ นี่โอ้ยเป็นตาแซ่บให้ได้เดี๋ยวยายลองชิมน้ำมาก่อนแต่ว่ามันก็ยังร้อนเนาะชิมน้ำมาก่อน <coughs> โอ้มันทำไมมันแซ่บอย่างนี้ มากินน้ำกันได้พี่น้อง อร่อยอย่างแซ่บเลยนี่เบิ้ง เออ ชิมแล้วแซ่บแซ่บแซ่บมากินน้ำกันเด้อ แกงเห็ดขมจ้าเมนูสุดยอด อาหารป่าจ้าอาหารเอาเก็บมาจากป่าก็คืออาหารป่าเนาะเราผสมผสานเป็นอาหารชั้นเยี่ยมเลยแซ่บอย่างนี้เลย กินเด้อ เห็นลันยายน้ำลายไหลเด้อมากินกับกะยายเด้อ อืม อย่างแซ่บเลย คันเห็นแล้วก็ ชวนกันกินแล้วก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อยายสิรอให้มันเย็นจะไปนั่งกินข้าวกับตาก่อน แค่นี้เด้อจ้า ตาตาเปิดประตูให้แน่ เปิดประตูให้แน่ตา อยู่อยู่บ้านบ่น้อบ้านนี่เฮ็ดหยังอยู่ เปิดประตูให้แน่ อ้าวไปทางไหนล่ะตา เปิดประตูให้แน่ตา เปิดประตูให้แน่ โอ้ยน้องบ่เปิดประตูให้เลย เปิดเองก็ได้วะ บ่เปิดให้เลย ตานี่เว้ย เปิดเองก็ได้ตัวไปตลาดมาบ่ปิดประตูไว้ให้หยัง โอ้ยน้องอุตส่าห์ไปซื้อกระโพดมาให้ เอ้า ลมติดตา ลมติด โอ้ยตาย เฮ็ดจั่งใดลมติดบาดนี้ เฮ็ดใดออกได้ โอ้ ออกได้แล้วเว้ย ง่ายง่ายแค่นี้ไม่น่ายากเลย โอ้ย ไปตลาด ไปร้านค้ามาเว้ย ได้มันต้ม ได้มันนึ่ง ได้ข้าวโพด ข้าวโพดฟักหนึ่งอย่างนี้ โพดฟักหนึ่ง แล้วก็มัน มันต้ม เดี๋ยวจะกินให้เบิ้งบาดนี้ แม่บอกให้เปิดประตูให้ไม่ยอมเปิดเลยตานี่ได้ข้าวโพดร้านค้า ไปร้านค้ามาโอ้ย ไปกินก่อนให้ตากินดอกบาดนี้แม่บอกปิดประตูกันได้เว้ย กินข้าวมาแล้วมาซอยข้าวโพดเด้อบาดนี้ กินข้าวกับต้มเห็ดแล้วก็ ไปร้านค้าไปซื้อ ไปร้านค้าไปซื้อ ได้ข้าวโพดต้มมา ได้ข้าวโพดต้มมาฝักหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ได้มันนึ่ง มันก็กินมาสิว่าเหลือมาสาม เหลือสามหัวนะมาซอยข้าวโพด ตากินบ่ตา ตาบ่มีแข้วยายก็บ่มีแข้ว <laughs> เออ ยายก็บ่มีแข้วแต่ยายมีวิธีเนาะ มาดูเด้อวิธียาย รับรองแซ่บ นี่ วิธีของยาย ชึบนี่นี่นี่วิธีของยายเอาอย่างนี้ แข้วไม่มีไม่มีไม่สนใจหรอกนะจ๊ะ อืม แข้วไม่สำคัญ นี่ใช้วิธีนี้ตา ไม่มีแคลไม่เป็นไร เอ้ ภาษาแข้วซื่อๆ นั่นแหละ เฒ่าย้อนเกิดโดนแข้วก็ไปหมด แมงกินหมด ฟันก็ได้ ฟันอยู่กับปากแท้ๆ ยังให้แมงเข้าไปกินเบิด แล้วก็ว่า โอ้ ขนาดฟันเจ้าของอยู่ในปากแท้ๆ ยังให้แมงเข้าไปกินฟันได้ ฟันผุหมด
ฟันก็แข็งแข็ง
เออ ฟันก็แข็ง เออ มันเข้าไปตอนไหนล่ะตา ตอนนอนหลับนี่
ช่วงเจาะไม้
อืม นี่ นี่แหละวิธีไม่มีแข้ว
บ่แม่นแมงดอก ต้องเป็นด้วงเจาะแข้ว
ด้วงเจาะแข้วติ นอนหลับเว้ย มัวแต่นอนหลับ ด้วงก็เจาะตัวนี่ บ่มียาก บ่ยากนี่ บ่มี บ่มีแข้ว บ่มีแข้วก็ใส่นี่แหละแทน เว้ยเนาะ กินอย่างนี้แหละนี่ บ่มีแข้วบ่ยาก รับรอง นี่จะเอาปานใด นี่เกลี้ยง เห็นไหมล่ะ นี่แหละวิธีไม่มีแข้ว บัดทีนี้เฮาก็เฮ็ดจั่งใดวะติ ใส่น้ำตาล มันจะแซ่บ ใส่น้ำตาล น้ำตาลโรย เพราะว่าบ่มีแข้วกิน เอามีดซอยเอา นี่ เอาเกลือ เกลือ เกลือใส่หน่อยหนึ่ง เออ เกลือใส่หน่อยหนึ่งว่าซั่น ว่าหั้นกินข้าวอิ่มแล้ว กินกับต้มเห็ดเนาะ บัดนี้มากินข้าวโพดบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปร้านค้า เอ้ย ไปเจอเขาขายข้าวโพดเนาะ นี่ ใส่น้ำตาล ใส่ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ
ใส่เกีย
ใส่เกีย น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือ นั้นซื้อข้าวโพดกิน นี่ เป็นจั่งใด มา ซิมก่อนบาดนี้ โอ้ย นั่งโต๊ะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แหม มึงนี่ กินก่อนดูบัดนี้ ซิมก่อนเด้อบาดนี้ อืม แซ่บเอ้ย มาตามมา รับรองกินได้ ยายเอามีดซอย ซอย ซอยให้เป็นแหลกๆ แล้ว อืม แซ่บเด้ กินบ่ยากดอกกินข้าวโพด อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง คนบ่มีแข้วกินจั่งซี้ล่ะมีดซอยซอยซอยเนาะ กินเข้าไป แซ่บเว้ย จักกระปุกแต่ยามใดเนาะก็ได้มาขายทุกมื้อทุกมื้อข้าวโพดก็ได้ นี่กินคำใหญ่ๆ อืม ฝักละยี่สิบบาท ฝักเดียวยี่สิบบาท
ขายเอาโพดให้เหลือไปแบบนี้
อืม กว่ามันจะเป็นฝักตา เขาบ่ขายบ่แพงหรอก กว่ามันจะเป็นฝัก
เดือนบนับไม่ขาย
อืม แซ่บแซ่บ มัดน้ำตาลไว้ก่อน มดน้อยมันชอบเข้าอ่ะ ถุงน้ำตาล อุ้มมดน้อยๆเข้าดีดีเด้อ เกลือบ่เห็นอิหยังเข้ามัน เพราะว่ามันเค็ม อืม มันบัดเนี่ย นี่ก็มัน มันเทศ เขาเอิ้นมันแครอท นี่มันสีนี่มันเป็นมันแครอท
มันเทศคือบ่ได้ยิน
มันเทศบ่ได้ยินว่าติ มันมานอนหลับมันเลยลืมเทศ <laughs> ตาบอกว่ามันเทศเขาบ่เห็นเทศ เอ้าก็มันมันนอนหลับ มันก็เลยลืมเทศ <laughs> ตาไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจว่ามันเขานอนหลับอยู่ เออ มามา กินอย่างละน้อยบัดนี้ นี่มัน กินมันนึ่งก่อนบัดนี้ อันนี้ก็ถุงละยี่สิบ เออ
กินหลายอย่างแท้
กินหลายอย่างตัวเนาะ กินหลายอย่างตัวตา
ตายแน่นท้อง
เออ เราต้องกินหลายๆอย่าง ตาก็บอกว่ายายกินเยอะแท้ว่ะสัน เอ้า กินเยอะๆตัวเนาะ เออ
เขาก็ไข่ทอด
เกิดมาเพื่อกินเนาะ เกิดมาก็ต้องกิน เออ บ่กินอยู่ได้บ่พ่อใหญ่ บ่กิน คันบ่ คันกินบ่ได้ปุ๊บ ลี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  อย่าตาจะเอาไหมแบบนี้ เออ
นอนฟังเพลง
เพราะฉะนั้น
นอนฟังเพลง
ตาต้องกินเยอะๆเออจะได้บ่ต้องฟังเพลงลีลีข้าวสาร
นอนฟังเพลงเพราะจะตาย
เออ กินเยอะๆนะ จะไม่มีเพลงลีลีข้าวสารหรอกตา มา มากิน
นอกยายมาแล้ว
โอ้ย แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย มากินมันนำกันเด้อจ้า เพื่อนๆทุกคน